สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่และผู้กำลังสิมาเป็น เอฟ ซี ยายติ๋วนะคะ แล้วก็ผู้ที่มาเป็นกำลังใจให้ซื่อๆค่ะมา วันนี้ก๋วยเตี๋ยวตุ๊ดตุ๊ดค่ะ เครื่องปรุง เครื่องปรุงเพิ่น ก็แยกมาให้ค่ะ อืม นี่แหละยายติ๋วมักก๋วยเตี๋ยวเวียงจันทน์นะคะเฝอเวียงจันทน์ค่ะ พริกเผาเพิ่นก็แข็งๆเลยค่ะ อืม แต่ว่า <laughs> ยายติ๋วจะกินพริกหน่วยค่ะอ่าน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะ นี่ก๋วยเตี๋ยวไทยนี่จะบ่มีเด้อค่ะซีอิ๊วดำซีอิ๊ว พริกนี่ นี่ อืม เอากับของเพิ่นมาเท่ากับหนึ่งถ้วยเนาะค่ะเนาะ อืมนี่ นี่คือซอสพริก ซอสพริกเราใส่อย่างดีเลยเด้อค่ะเด้อ เราใส่ซอสพริก ไอ้ ศรีราชานะคะหอม นี่แหละค่ะเครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวเวียงจันทน์นะคะ ไทยนี่จะบ่มีจ้า อืม จะมีพริกป่นน้ำปลาอีหยังซื่อๆเนาะค่ะเนาะน้ำตาลคือกันนี่แหละค่ะแต่ว่า แปลกแตกต่างคือไทยนี่จะมีผักเอิ้นนั่นเวียงจันทน์จะมีผักกินน้ำจ้ะนี่ นี่จะผัก เอออันอันนี้ของไทยนี่ นี่ จะมีสลัดมีพริกปิ้ง แล้วก็โหระพาผักเสริมผักซี่ใบเลื่อยแล้วก็มี นี่ถั่วฝักยาวจ้า นี่คือก๋วยเตี๋ยวเวียงจันทน์นะคะ ยายติ๋วจะขอค้นซิมก่อนเนาะค่ะเนาะใส่พริกไทยก่อน น้ำตาลใส่แล้ว ยายติ๋วจะขอใส่พริกเผา หน่อยๆนะคะ เพราะว่ายายติ๋วจะกินพริกเม็ดค่ะ นี่พริกเผาเพิ่นนี่แน่นอนเลยนี่จ้ะ อืม กินก๋วยเตี๋ยวเป็นเส้นหมี่นะคะมีขาวค่ะมีขาว นี่ น้ำจะออกมาในลักษณะนี้เลยจ้า ยายติ๋วมากินจ้าก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะเนื้อร่วมจ้ะ ข้าวปุ้นยายก็ใส่กินได้จ้ะ อืมนัวแล้ว ขาดสม ยายเห็นบักนาวอยู่นี่นะสองกีบ สองกีบ นัวแล้วนัวแล้ว ใส่ทั้งสองเลยค่ะ มันออกเปรี้ยวนิดนึงเนาะค่ะเนาะ อืม เอาเม็ดมันออกตัว ขมเม็ดบักนาวบ่คือขมผักกระเดายายหวานเด้ มาค่ะ มากินแซ่บๆด้วยกันจ้า ได้ที่ อย่าลืมความสวย สวยหลายก็ต้องลดลงค่ะ อย่าลดความสวย แต่ทางในนี่ ทางในนี่กินห้าเม็ดเด้อค่ะ หอมหุยหุย ใส่ดัง อ่ะ <laughs> ใหญ่ ยังยังบ่กินเด้อค่ะยังบ่กิน นี่หอมทอดใส่น้ำอีกก่อน <laughs> ทอดเองเด้อค่ะ ทางร้านใส่แต่กระเทียมดองนะกระเทียมเจียวนะคะ กะปิ จ้า มา แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บด้วยกัน ยายติ๋วคีบกลับทางนี่หมายถึงว่ามันคีบง่ายได้จ้ะมันอ้วนแล้วก็มันจะมีคันๆอยู่ตรงนี้จ้ะ อืมเพราะว่ามือยายติ๋วมือลอยเนาะค่ะเนาะยายติ๋วก็เลยได้คีบตะเกียบ กลับทาง ตะเกียบอันนึงก็หักโอ้ยจะแม่นบ่สมราคาซื้อเด้
เนี่ย
หักอันนึงเบิดมาหักอ่อนอะไรล่ะ
อันไหน
ตะเกียบ พอแล้วล่ะ พอคีบได้อยู่
ไม่กินอาหารกันหรอกแม่
เด้
มันไม่ดี
<laughs> เอา
มา อันนี้แคปนั่น
อืม
จะใส่ก็ใส่
ลุงมาเปลี่ยนให้ไหมเขาไปให้กินตะเกียบหัก <laughs> อืม โอ้ยายก็จะพันซะก่อนละอันดับแรก
สงใจก็พักแล้วบอกออกไปได้หลายเลย
เออ ก้านสลัด ผักชีใบเลื่อย ถั่วฝักยาว ผลไม้เม็ดเป้งๆค่ะ <laughs> เมืองเฮือยายติ๋ว ขนาดพัดลมทางอยู่ เมื่อนี้อากาศเริ่มร้อนนิดนึงจ้ะแต่ว่าตอนเช้าหนาวจ้ะ กะปิ มาเด้อค่ะเด้อทุกคู่ทุกคน รอบโลกเลย คนที่มาเป็น เอฟ ซี ยายติ๋ว อันนี้แป้งกรอบทอดไส้หนังไก่ <laughs> ของก๋วยเตี๋ยวต้มยำเด้อค่ะเด้อ ลูกก็กิน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ มันเหลือย่ายก็เลยมาหยำ โหระพาก็งามหลาย ผักชีใบเลื่อย แนวย่ายมัก ถั่วฝักยาว เอาเป่งๆเลย เม็ดที่สองจ้ะ โหระพา ใส่ อีกห่อพริกไว้เสื่องเจ้าของได้จ้ะมันคนบ่เผ็ดจ้ะบักพริก ยายเห็นหน่วยบักพริกเด้อเพราะฉันเผ็ดหลายจ้ะ อืม มา บ่มีตัดต่อ อืม แซ่บ โหระพา กระหอม ชีไปเรื่อย เสริม หยอดประกัน เม็ดที่สาม อืม อึบขวนมัน ไว้นี่ เผ็ด อืม ผักคำใหญ่ละใส่ผักหลาย หักบักทั่วออก เข้าไปอยู่ข้างในเด้อพริกเด้อมันค่อยบ่เผ็ด เคล็ดลับเฮ็ดคือยายติ๋วเด้อจ้ะบ่สงวนลิขสิทธิ์ อืมกะปิเสื่องบักพริกไว้ในนี่จ้ะ บ่ค่อยเห็น แซ่บ ยังบ่ได้เนกเทื่อห้อยตักใส่แกงส้มกับใส่หยอย โอ้ แซ่บๆจ้ะ ถั่วฝักยาว ใส่ทั้งหาง พริก เม็ดเป้งๆเม็ดที่สี่จ้ะเม็ดที่สี่ นี่ ย่าก็จะกินบ่บ่เกินสิบเม็ดดอกจ้ะ มาไผกินพริกแข่งกับยาย ผักซี่ใบเลื่อยเบิดละ โหระมาโหระพาแทน ยอดอ่อนอ่อนโหระพาก็ได้ โหระพาเสื่องพริกไว้จ้ะ นี่ คุยกับปีมัน อืม ผัวลาวเพิ่นใส่สามสิบกีบนั่นเด้อจ้ะ เผลอไทยบ่มี ลูกชิ้นสามหน่วย เนื้อสดสามตอนเนื้อเปื่อยสองตอน ผักบ่มี ใบบางมือ ร้านใดมีก็คือถั่วงอกคือซื้อ ถั่วงอกสด ก็จังร้านย่ายไปกินไอ้ก๋วยเตี๋ยวหม้อไฟอยุธยาไอ้เนี่ยก่อน ก๋วยเตี๋ยวปากอันยังปากหม้อปากบาน หน่วยที่ห้า โหระพาน้ำก่อน โหระพาเสื่องพริกด้วยจ้ะ เสื่องไว้มันค่อยบ่เผ็ด แบบ ยายอ่อนซ้อนบางซองเพิ่นใส่ไม้เนาะโอ้ยเพิ่นยำ ดังควบควบควบโอ้ยเป็นตาแซ่บ อืม อ่อนซ้อนเพิ่นยายเฮ็ดบ่เป็น <laughs> อืม เม็ดที่เจ็ด เงือย่ายย่อยซกข้างหลังละเสื่อง เสื่องไว้จ้ะ นี่กะปิ เนื้อ เนื้อเปื่อย เนื้อสด ยายกินให้เมืองเจ็ดหน่วยละบักพริก ยายก็จะกินอีกอยู่ แซ่บยายกินตำแซ่บยายเด้อ ยายจะขอจบคลิปก่อนจ้ะ บอกกันคลิปหน้าคลิปยาวละจ้ะ ยายก็จะกินเบิดนี่ละก๋วยเตี๋ยวสดจนเกลี้ยงถ้วยพู้นละ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจที่เขามาให้ยายติ๋วเด้อค่ะเด้อพบกันคลิปหน้าจ้าบ๊ายบายไม่เจ็บไม่จนจ้า พ้นภัยวิกฤตไปด้วยกันนะคะ